ก็คุณแม่ ถูกเลิกจ้างค่ะ
อืม
ก็หลังจากที่แม่ถูกเลิกจ้างก็ครอบครัวหนูก็ เริ่มลำบากขึ้นเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีคุณแม่ที่ทำงานแล้วอะค่ะ
อืม แปลว่าตอนนี้มีคุณพ่อ
ใช่ค่ะ
หารายได้หลักอยู่ เหมือนสแตมพอเห็นฐานะทางบ้านเริ่มมีปัญหาหนูทำไงบ้างคะ
หนูไปบอกพ่อว่าหนูอยากไปเปิดหมวก แต่พ่อบอกว่า ยังไม่ถึงเวลาค่ะ เพราะพ่อยังไหวอยู่
อืม
ถ้าพ่อบอกว่าพ่อไม่ไหวพ่อก็จะมาบอกให้หนูช่วยค่ะ
คุณแม่ครับตอนที่เขาบอกว่าอยากไปร้องเพลงเปิดหมวกเพื่อช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่เนี่ย คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างครับ
จริงๆก็ สงสารลูกอยู่แล้วอะค่ะพอลูกพูดแบบนี้แล้วความรู้สึก เราคงแบบว่า ท้อแท้จนลูกแบบว่าต้องมาช่วยเลยเหรอแบบนี้ค่ะ
จริงๆแล้วผมว่ามันเป็นความสุขเล็กๆหนึ่งของเขานะครับคุณแม่ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือครอบครัว คุณแม่ครับสุดท้ายมีอะไรอยากจะบอกลูกสาวของเราคนนี้ไหมครับ
อยากจะบอกว่าหนูทำเต็มที่แล้วทำดีที่สุดแล้วหนูไม่ต้องชนะใครหรอกแค่หนูชนะใจตัวเองและชนะใจแม่แม่ก็ภูมิใจแล้วค่ะ
เสียงเขาโห่ได้ฟัง วังเวง แวว สิ้นหวังแล้วรักเรา จึงเศร้าหมอง เห็นขันหมากเขาแห่มา น้ำตานอง ชะเง้อมองโอ้อนาถแทบขาดนาง ใจยัง พ่อคู่หมั้นคู่หมายต้องกลายกลับมาลาลับแสนเลวเพราะเลวไหล ลืมความหลังครั้งก่อนสะท้อนใจ สิ้นเยื่อใยพันแปล ไม่แน่นอนหนึ่งพันษาลาบวชหัวใจแท้ กล บไม่แน่เหมือนนึก ศึกมาก่อนทิ้งสลัดตัดอะไร ไม่อาวรณ์เหมือนหลอกหลอนตัวเรา ให้เฝ้ารอวาดวิมานเอาไว้ วิไลรู้จะเคียงคู่แนบข้างสร้างเรือนหอ เหมือนจุดตายในน้ำพลันตำต่อ จะไม่ขอฝันค้างเลิกร้างไกล หนทางรักมืดมัวสลัวแล้วเขาเปลี่ยนแนวหลักฐานแต่งงานใหม่ เห็นเขายิ้มเหมือนย้ายผ่านเลยไป น้ำตาไหลครวญครำช้ำเดดีต้องอกหักรักสลาย ต้องอกหักรักสลายไม้ขันหมากหญิงคนอยากหลั่งน้ำตา เมื่อนานนี้รอให้มนมองมัวชั่วชีวีเหมือนชาตินี้บาปนำ ช้ำใจ ไปนา